อาจารย์ครับทุกคนครับ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้เจริญผู้มากไปด้วยปัญญาและก็ปัญหาในชีวิตนะครับ ก็ตอนนี้ครับเจอกับผมนะครับจันดามนะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลัง process กาแฟนะครับ จากในป่านะฮะที่ผมไปเก็บมา นี่กาแฟกะลานะครับที่ผม ตากแดดแล้วก็ให้มันให้มันกรอบนะจะได้ process ได้ง่ายนะครับ แล้วก็วิธีการทำก็คือเอากาแฟที่มันที่มันแห้งแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ครกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตำอย่างนี้นะฮะ อ่าพอตามอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะได้เป็นกาแฟที่เนี่ย ที่มันเปลือกชั้นที่สองที่เป็นกะลาออกแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำมา นำมาคั่วได้เลยนะครับ ผ่านเครื่องคั่ว มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้คือกาแฟอาราบิก้านะครับ จากป่านะครับ เห็นไหมครับ กาแฟพวกนี้นะครับ อ่ามัน ลูกอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันเต็มไปด้วยคุณค่าและก็ คาเฟอีนที่สูงมากนะครับ เพื่อนๆครับ ก็วันนี้จันดามก็ไม่มีหลักธรรมอะไรให้ทุกคนได้ ได้นำไปปฏิบัตินะครับ ก็นำเสนอกาแฟป่านะครับ ให้ทุกคนได้เห็นว่าการ process กาแฟในป่าเขาอย่างนี้นะครับ มัน จะต้องใช้ต้นทุนอะไรบ้างครับ ต้นทุนของผมก็คือนี่ครับโคกอย่างนี้นะฮะอันนี้ แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็ใช้วิธีอย่างนี้นะครับ พอเสร็จขั้นตอนตรงนี้นะครับ ก็ นำมา คั่วเข้มคั่วแห้งก็อยู่ที่แต่ละบุคคลนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธี วิธีการ process กาแฟ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็กาแฟ อันนี้นะครับ มีคนจ้างให้อาจารย์ดำนะครับ มา ทำนะครับ ชื่อกาแฟ Doi Matters Coffee เนาะ เดี๋ยวเขายังไม่ออกผลิตภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวถ้าออกยังไงเดี๋ยวผม จะนำเสนอให้ทุกคน นักธรรมนักปฏิบัติธรรมทุกคนได้ลองชิมนะครับ หรือว่าจะส่งให้ทุกคนได้ไปชิมได้นะครับ กาแฟเข้มข้นนะครับอาจารย์ครับ
啊，是啊，老有。 ประมาณค่าคืนนี้มากันมาละ
เออเนี่ย มาแซ่บพี่น้อง
นี่นะครับ อันนี้วันนี้จันดามาคั่วกาแฟนะครับผม อาราบิก้านะครับที่ เอากะลาออกมานั้นนะครับนี่ อันนี้กลายเป็นคั่วกลางนะครับ ถ้าจะให้เข้มก็ต้องให้นานกว่านี้นิดหน่อยนะครับ ครับอันนี้ก็คั่วกลางนะครับเดี๋ยวผมจะลอง อ่า ชงดูนะครับ รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับกาแฟป่า ขอเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตหนึ่งแล้วนะครับ ว้าว อืม ดูนะครับรสชาติจะเป็นไงบ้าง อืม โอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับรสชาติเป็นไงบ้างนะ คั่วกลางนะฮะ อืม หอมเลยนะครับ รสชาติโอเคเลยนะครับผม เปรี้ยวนิดๆนะครับคั่วกลางนะครับ เข้มใช้ได้เลยครับอาราบิก้าป่านะครับกาแฟ Doi Matters นะครับผมเป็นการ test ผลิตภัณฑ์อยู่นะครับเดี๋ยว เขาจะปล่อยให้จองออเดอร์นะฮะกาแฟป่านะครับ ใช้ได้ครับ รอดูกันนะครับ ว้าวเพื่อนๆ กินมากนะครับเป็นอเมริกาโน่นะช็อตนี้ครับ กินมากสวยงามนะครับเนี่ย เดี๋ยว ขอดื่มก่อนนะครับ เพื่อนๆครับก็อันนี้เป็นคั่วเข้มนะครับ โอ้ มันออกมาสวยงามมากนะครับนี่ ว้าวดีงามครับดีงาม อือหือ ยอดครับสุดยอดครับก็เข้มอันนี้ก็เข้ม พวกอ่อนนี่ผมยังไม่ได้ลองนะครับ